สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ 19 มกราคม 2566 ครับกับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz ตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปครับมาติดตามข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับและก็วันนี้เป็นงานก่อสร้างเส้นทางตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ เริ่มต้นกันที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยในการปฏิบัติงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ครับเป็นงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรระยะทาง 2,600 เมตรในพื้นที่ของหมู่ที่ 11 บ้านหินงามผู้ภูตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับความคืบหน้าทางรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินก็จะติดตามความคืบหน้าให้คุณผู้ฟังทุกท่านและคุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับทราบครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งงานนะครับของหน่วยพัฒนาการที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 ที่ผ่านมากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 4 เมตรระยะทาง 2,690 เมตรเพื่อประชาชนใช้สัญจรในพื้นที่ทำการเกษตรได้สะดวกและนำพืชผลทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้ในช่วงของทุกฤดูกาลครับก็มีประชาชนได้รับผลประโยชน์จำนวน 522 คน 135 ครัวเรือนซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 88% ครับณพื้นที่ของบ้านน้ำพุหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับความคืบหน้าของทั้งสองงานคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนั้นติดตามได้ในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินนะครับหรือว่าจะไปติดตามรับฟังข่าวย้อนหลังนะครับในชื่อเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยปฏิการทหารพัฒนาหรือว่าติดตามรับฟังรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 11 น.ถึง 12 น.
วันนี้รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินคงจะต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็รับฟังรายการพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
พัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา